สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพาทัวร์ร้านของเรานะคะ ร้านของเราอยู่ที่ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวมิวพาไปทัวร์กันเลยค่ะ เลือกยังอะ เลือกนะก้าวไกลนะ เลือก ฉันก็เลือกเหมือนกัน ร้านเรานะคะจะมีพื้นที่รองรับให้ลูกค้ามากมายนะคะ ลูกค้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะมีโซนห้องแอร์ให้ลูกค้าได้นั่งรอด้วยนะคะ ไม่ร้อนไม่เอือดไม่สังขยาแน่นอนค่ะ ลูกค้าตามมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะ โปรโมชั่นของร้านเรานะคะ จอง เก้า บาทขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ปัญหาของเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เซลล์คนสวยอยู่นี่จะกลัวอะไรคะ ทุกอาชีพผ่อนได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ขับ Grab ขับแท็กซี่ หรือว่าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์นะคะ ลูกค้าก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันค่ะ แม่ค้าตลาดนัดที่เป็นแผงลอยก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันค่ะ เราดันให้ทุกเคสนะคะ เราดันให้ลูกค้าจบทุกเคสจริงๆ แท็กซิ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหากับเรานะคะ ลูกค้าไปที่ไหนไม่จบลองมาหาเราที่นี่ดูค่ะ ลองมาถามลองมาคุยกับมิวได้นะคะ มิวมิวจะช่วยลูกค้าทุกเคสเลยจะช่วยดันทุกเคสนะคะ แล้วแอดมินของเราเซลล์ของเราที่นี่นะคะ ช่วยจบให้ลูกค้าได้ทุกเคสจริง ๆ ค่ะ ตามมาดูรถของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เต็นท์ของเราก็จะมีรถเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะคะ หน้าร้านของเรานะคะ ก็จะติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดู ลูกค้ามาถึงลูกค้าก็จะเห็นว่าร้านเราเนี่ยติดกับถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วป้ายชัดเจนนะคะทีทีออโต้ชัดเจน ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากจะมาดูรถเรานะคะ แต่ว่าไม่สะดวกที่จะทักเพจหรือว่าอะไรแบบนี้ ให้ลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินคนสวยจะโทรติดต่อกลับไปหาลูกค้าค่ะ ว่าเออร้านเราอยู่ตรงไหนร้านเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง location หรือไม่ก็พิกัดไปให้ลูกค้าทางแชทนะคะ ค่ะและเดี๋ยววันหลังนะมิวมีอะไรดีๆนะคะ มิวจะพามาแนะนำอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับเซลล์คนสวยอีกนะคะ